วันนี้จะมากินบุญตงกี่ นี่อะไรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรออู้ อะไรดีนะ วันนี้กินไก่กินหมูแดงเอ่อกับข้าวแดงเอาผัดผัดด้วยฉันยกมาต้องแบ่งต้องแบ่งโต๊ะ วันนี้มีซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง กินอะไรนะกินเจ็ดร้อยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไก่ไก่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง วันนี้กินไม่เยอะวันนี้กินเบาๆเบาๆทุกวันเลยเบาๆทุกวันน้ำแก้คอยน้ำแก้คอยไม่หวาน อ๋อหวานแล้ว หวานนิดหน่อยหวานโอเคแต่ normally ไม่กินหวานผมอ่ะ normally ไม่กินหวาน
ขออนุญาตนะคะ ตัวนี้เป็นไก่น่องอกค่ะขออนุญาตราดน้ำราดนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไก่ของเราจะเสิร์ฟเป็นอุณหภูมิห้องน้ำราดจะร้อน แต่ว่าเวลาลูกค้าทานไก่จะไม่มีความร้อนนะคะ จะเป็นสูตรต้นตำรับจากสิงคโปร์ค่ะ ทานให้อร่อย
ขอบคุณครับ ข้าวมันผมชอบกินข้าวมันหอมอร่อยด้วยอู้ไก่มาแล้ว looks good นะว้าวอู้ อืม กินกับข้าวด้วย ซุปมาแล้ว ผมชอบกินกระตุกมีคนกินไหมครับอร่อยมากเลย so crunchy กรุบกรุบกรุบเลย อืม ดี อืมอร่อย วันนี้ผัดผักว้า หอมมาก อืมอร่อยอร่อยทุกอย่างอู้หมูแดง ว้าวลูกไหลฮ่องกงหมูแดงเลย ว้าว อืม อร่อย They have fat and uh, มีไขมันนิดหน่อย so balance อร่อยมาก กินกับข้าวกล่อง อู้ อืม อร่อยมาก อืม จิ้มด้วยจิ้มด้วยอร่อย ครับลองดูก่อน
ตอนนี้แยกไม่ออกคนไทยกับคนต่างชาติ
เผ็ดนิดหน่อยอร่อยมาก อืม
มีอ่ะ สำหรับหนึ่งท่านจะเป็น เอ เอ
เปรี้ยวเปรี้ยว
เดี๋ยวนะ คือ อันนี้มันสั่งอะไร
ข้าวหมดแล้ว
เต็ม นั่งเต็ม ไม่เป็นไร
กินคลีน รู้ไหมต้องกินคลีนแม่สอนว่า if ไม่กินคลีนอ่ะจะเป็นสิวต้องกินคลีน so that's why ไม่มีเป็นสิว ข้าวมาแล้วสอง อร่อยมาก อืม อืม คำสุดท้ายว้าว หมดแล้ว เอาละมาครับบ๊ายบายเจอกันคลิปนี้นะบ๊ายบาย。